รูปสวยรวยทรัพย์ด้วยศีลห้า คนเรานั้นเกิดมาทุกๆคน ย่อมอยากจะมีร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง หน้าตาผิวพรรณที่ดี เกิดในที่ดีๆ มีทรัพย์สินเงินทองสมบูรณ์ แต่ทุกอย่างล้วนแต่มีเหตุและผลของมัน
และศีลก็เป็นต้นกำเนิดของผลที่กำหนดรูปร่างหน้าตาสติปัญญาฐานะในสังคมของเราว่าเป็นแบบไหน
แต่การรักษาศีลนั้นหลายๆคนบอกว่าทำได้ยาก ไม่สะดวก เรายังต้องทำงาน เรายังต้องอยู่ในสังคม ถึงทำไปก็ไม่ครบทุกข้อ สุดท้ายแล้วก็ไม่สนใจ ไม่ทำดีกว่า หรือบางคนพยายามรักษาศีล แต่ด้วยความไม่เข้าใจ เกรงที่ตัวเองจะทำผิดศีล เลยมีปัญหากับคนรอบข้าง เช่น พูดความจริงทั้งหมดเกินไป พูดตรงเกินไป จนทำให้อีกฝ่ายเกิดความไม่พอใจ รับไม่ได้ จนทำให้เกิดผิดใจกันแบบนี้เป็นต้น
วันนี้แอดมินมาสรุปให้ฟังอย่างง่ายๆไม่ยุ่งยาก โดยมีเอกสารอ้างอิงจากพระไตรปิฎกท้ายคลิปครับ
มาเข้าใจคำว่าคนกับมนุษย์กันก่อน คนกับมนุษย์นั้นไม่เหมือนกัน โจรก็เรียกว่าคน คนไม่ดีก็เรียกว่าคน คนที่ลักทรัพย์ก็เรียกว่าคน คนที่ปล้นเขามาก็เรียกว่าคน ส่วนคำว่ามนุษย์นั้นมาจากภาษาสันสกฤต แปลว่าผู้มีใจสูง เพราะฉะนั้นมนุษย์จึงแปลว่าผู้รักษาศีล ส่วนจะได้ครบหรือไม่ก็ต้องว่ากันไปตามสถานการณ์และความเป็นอยู่ทางสังคม ทีนี้มาดูผลหรืออานิสงส์จากการรักษาศีลทั้งห้าข้อ ข้อที่หนึ่ง อานิสงส์จากการไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต หนึ่ง เมื่อเกิดมาก็จะมีร่างกายที่สมบูรณ์สมส่วน ไม่พิกลไม่พิการทั้งทางร่างกายภายนอกและภายใน สอง เกิดมาก็จะไม่มีสิ่งผิดปกติ ไม่มีโรคประจำตัวติดตัวมา สาม ไม่ป่วยบ่อย ไม่ขี้โรค หรือแม้แต่จะป่วยก็จะหายเร็ว สี่ ไม่เป็นโรคร้าย ไม่ป่วยก่อนวัยอันควร ห้า อายุยืน ไม่จากไปก่อนวัยอันควร หก เป็นคนที่มีความกล้าหาญ ปราดเปรียว ว่องไว มีพละกำลังมาก ผิวพรรณเปล่งปลั่งสดใส ไม่เศร้าหมอง เจ็ด ถ้ามีศัตรูก็จะทำร้ายไม่ได้ และจะไม่ถูกเขาฆ่า อานิสงส์จากการรักษาศีล ข้อที่สอง อานิสงส์จากการไม่ลักทรัพย์ หนึ่ง ย่อมมีทรัพย์สมบัติมาก ถึงแม้จะเกิดมามีทรัพย์น้อย แต่ก็จะหาทรัพย์เพิ่มเติมเองได้ สอง แสวงหาทรัพย์โดยชอบสุจริตได้โดยง่าย สาม สามารถรักษาทรัพย์ที่หามาได้ ไม่รั่วไหล ทรัพย์จะมีความมั่นคง สี่ ทรัพย์ที่มีจะไม่ชิบหายเพราะโจร อัคคีภัย อุทกภัยเป็นต้น ห้า ย่อมได้อริยทรัพย์ หก ย่อมไม่ได้ยินและไม่รู้จักคำว่าไม่มี เจ็ด อยู่ที่ไหนย่อมเป็นสุข เพราะไม่มีใครเบียดเบียน อานิสงส์จากการรักษาศีลข้อสาม การไม่ประพฤติผิดในกาม หนึ่ง มีคู่ที่มีความซื่อสัตย์ไม่นอกใจ คู่จะอยู่กับเราแม้เราจะทุกข์จะไม่หนีหายหรือจากไป สอง ไม่ต้องเกิดมาผิดเพศ กายและใจจะเป็นเพศเดียวกัน สาม มีทรัพย์สมบัติบริบูรณ์ เพราะได้คู่ดีช่วยกันคิดช่วยกันทำ สี่ ไม่เกิดมาเป็นมือที่สาม หรือชู้ หรือเป็นน้อย ห้า เป็นคนที่มีความสง่างาม เป็นที่รักของคนทั้งหลายที่พบเห็น อานิสงส์ในการรักษาศีลข้อสี่ ไม่พูดมุสา พูดโกหก พูดหลอกลวง พูดเพ้อเจ้อ หนึ่ง มีวาจาศักดิ์สิทธิ์ เป็นที่เชื่อถือของคนทั่วไป สอง ไม่โดนหลอกง่าย พบเจอแต่คนจริงใจ มีสัจจะ สาม มีวาจาที่ไพเราะ มีไรฟันสม่ำเสมอเป็นระเบียบดี สี่ เกิดมาพูดจาไม่ติดอ่าง ไม่เป็นใบ้ ห้า ไม่มีกลิ่นปาก ริมฝีปากสวย หก ผิวพรรณดี อารมณ์ดี อานิสงส์จากการไม่ดื่มน้ำเมา หนึ่ง เกิดมาไม่ปัญญาอ่อน รู้กิจการในอดีต ปัจจุบัน อนาคตได้อย่างรวดเร็ว สอง เกิดอะไรขึ้นก็จะมีสติได้เร็ว รู้ตัวได้เร็ว สาม มีความรู้มาก มีปัญญาดี สี่ ไม่บ้า ไม่ใบ้ ไม่มัวเมาหลงไหล ห้า มีวาจาที่ไพเราะ มีน้ำคำเป็นที่น่าเชื่อถือ หก มีความซื่อสัตย์สุจริต ทั้งกาย วาจา ใจ เจ็ด มีอินทรีย์ห้า คือศรัทธา วิริยะ สติ สมาธิ ปัญญาที่ผ่องใส การผิดศีลอย่างสมบูรณ์ ศีลในแต่ละข้อนั้นมีองค์ประกอบของศีลข้อนั้นๆ แตกต่างกัน โดยเราจะต้องละเมิดหรือทำผิดทุกองค์ประกอบ จึงจะถือว่าทำผิดศีลอย่างสมบูรณ์ แต่ถ้าเราทำผิดไม่ครบทุกองค์ประกอบ ก็จะถือว่าไม่ผิดศีลอย่างสมบูรณ์ อาจจะผิดเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ต้องดูแต่ละหัวข้อหนักเบา และบางครั้งอาจจะไม่ส่งผลกับเราเลย การผิดศีลข้อที่หนึ่ง ปาณาติบาต การฆ่าสัตว์ จะต้องทำผิดทุกองค์ประกอบ ซึ่งจะมีองค์ประกอบดังนี้ หนึ่ง สัตว์นั้นมีชีวิต สอง เราก็รู้ว่าสัตว์นั้นมีชีวิต สาม มีจิตคิดที่จะฆ่า คือมีเจตนาจงใจที่จะฆ่าสัตว์นั้น สี่ ทำความเพียร ความพยายาม เพื่อให้สัตว์นั้นตาย คือลงมือฆ่านั่นเอง ห้า สัตว์นั้นตายด้วยความพยายาม ความเพียรของเรา แต่ถ้าสัตว์นั้นไม่ถึงตายหรือตายไปด้วยสาเหตุอื่น ความผิดก็จะน้อยลงไป บาปกรรมที่เกิดขึ้นจะมากน้อยเพียงใดนั้น นอกจากจะขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ของหลักเกณฑ์ทั้งห้าข้อนี้แล้ว ก็ยังขึ้นอยู่กับคุณสมบัติของผู้ที่ถูกฆ่าด้วย และความพยายามที่ใช้ด้วยดังนี้ กล่าวคือ ในการฆ่านั้นจะต้องใช้ความพยายามมาก หรือใช้เวลาในการวางแผน เตรียมการเป็นเวลานานๆ ยิ่งนานเท่าไหร่ก็ยิ่งบาปมากขึ้นเท่านั้น เพราะมีจิตใจที่จะต้องมีกำลังมาก จะต้องเสพอารมณ์นั้นเป็นเวลานานๆ ฉะนั้นการฆ่าสัตว์ใหญ่จึงเป็นบาปมากกว่าการฆ่าสัตว์เล็ก เพราะเราต้องใช้ความพยายามเป็นอย่างมาก แต่ถ้าผู้ที่ถูกฆ่านั้นยิ่งมีศีลธรรมมาก ก็ยิ่งเป็นบาปมาก เช่นผู้ที่เขาถือศีลห้า ถือศีลแปด แต่ถ้าผู้ที่ถูกฆ่านั้นมีบุญคุณต่อผู้ที่ฆ่าก็ยิ่งเป็นบาปมากขึ้นไปอีก แต่การที่จะเป็นบาปมากเป็นพิเศษก็คือการฆ่าบิดามารดาของตน และการฆ่าพระอรหันต์ การผิดศีลข้อสอง อทินนาทาน การลักทรัพย์ การกระทำที่ถือว่าผิดศีลข้อนี้อย่างสมบูรณ์มีส่วนประกอบดังนี้ หนึ่ง วัตถุนั้นมีเจ้าของ สอง เราก็รู้ว่าวัตถุนั้นมีเจ้าของ สาม มีจิตคิดจะลักขโมยวัตถุนั้น สี่ ทำความเพียรเพื่อลักหรือลงมือขโมยนั่นเอง ห้า ได้วัตถุนั้นมาด้วยความเพียรด้วยความพยายามของเรา ศีลข้อนี้จะไม่จำกัดอยู่เพียงการลักขโมยโดยตรงเท่านั้น การลักขโมยทางอ้อม การฉ้อโกง การวางแผนให้คนอื่นไปปล้น ไปจี้ ไปลักขโมย ก็จัดว่าผิดศีลข้อนี้เช่นกัน เช่น การทำให้เขาเสียผลประโยชน์ที่เขาพึงจะได้ อย่างเขาซื้อสินค้าจากเรา หนึ่ง กิโลกรัม แต่เราตักให้เขาเพียง ศูนย์จุดเก้า กิโลกรัม นั่นก็หมายความว่าเราได้ขโมยสินค้าจากลูกค้ามา ศูนย์จุดหนึ่ง กิโลกรัมนั่นเอง มาถึงเรื่องคำว่าถือวิสาสะ คงจะได้ยินกันบ่อยๆ การถือวิสาสะนั้นที่พระพุทธเจ้าทรงอนุญาตไม่ถือว่าผิดศีลนั้นประกอบไปด้วย เรากับเจ้าของวัตถุนั้น เคยเห็นกันมาก่อน เคยคบกันมาก่อน เคยครอบครองกันมาก่อน เจ้าของวัตถุสิ่งของนั้นเคยบอกอนุญาตไว้ให้แล้ว และรู้ว่าเมื่อเราถือเอาวัตถุนั้นไปแล้ว เจ้าของวัตถุนั้นเขาไม่ว่าอะไร ไม่โกรธหรือดีใจที่เอาวัตถุหรือสิ่งของนั้นไป ถ้าเป็นไปตามองค์ประกอบนี้ก็ถือว่าไม่ผิดศีลไม่เป็นบาป การผิดศีลข้อที่สาม กาเมสุมิจฉาจาร การประพฤติผิดทางกาม การกระทำที่ถือว่าผิดศีลข้อนี้อย่างสมบูรณ์นั้นจะต้องประกอบไปด้วย หนึ่ง บุคคลที่ไม่ควรเกี่ยวข้องทางกามด้วย เช่น ไม่ใช่ภรรยาของเราหรือสามีของเรา สอง มีจิตคิดจะเสพกามในบุคคลนั้นๆ คือมีเจตนา มีการวางแผนที่จะเสพนั่นเอง สาม มีความพยายามเสพ คือกระทำลงมือในการเสพกามกับบุคคลนั้น สี่ มีความยินดีพอใจในการเสพกามนั้น แต่ไม่ใช่ถูกบังคับหรือขืนใจ การผิดศีลข้อที่สี่ มุสาวาท การพูดปด พูดเท็จ พูดโกหก พูดหลอกลวง การกระทำที่ถือว่าผิดศีลข้อนี้อย่างสมบูรณ์นั้นจะต้องประกอบไปด้วย หนึ่ง เรื่องราวนั้นไม่เป็นความจริง สอง มีจิตคิดจะมุสา คือมีเจตนาที่จะโกหกหลอกลวง สาม พยายามด้วยกายหรือด้วยวาจา การทำเอกสารปลอม ข่าวปลอม มีการเสริมเติมแต่งขึ้นมาเอง โดยไม่มีความเป็นจริง หรือวิธีการใดๆก็ตาม เพื่อจะให้ผู้อื่นเชื่อตามเรื่องราวนั้น คือดำเนินการโกหกหลอกลวงนั่นเอง สี่ ผู้อื่นเชื่อตามเรื่องราวนั้น และได้รับความเดือดร้อน มีผลในด้านจิตใจให้เป็นทุกข์ร้อน มีผลทางด้านกาย มีผลทางด้านทางกฎหมาย สูญเสียสิ่งต่างๆ ทั้งความคิด จิตวิญญาณ และทรัพย์สิน ครอบครัวพี่น้อง ญาติเดือดร้อน บาปอย่างหนึ่งก็คือการพูดคำหยาบ คือการพูดคำหยาบนั้น หรือการกระทำใดๆ ในสิ่งที่เป็นความจริงหรือไม่เป็นความจริงก็ตาม ด้วยคำพูดที่สุภาพหรือไม่สุภาพก็ตาม โดยมีเจตนาจะให้เขาเจ็บใจ ไม่สบายใจ หรือร้อนใจ เช่น การด่าว่าเขาเป็นสัตว์บางชนิดเป็นต้น โดยรู้อยู่แล้วว่าเขาจะไม่เชื่อ แต่จะต้องเจ็บใจ หรือการพูดปมด้อยของเขาที่เป็นจริง การประชดประชันด้วยคำที่สุภาพ แต่ถ้าเรื่องราวที่เราพูดหรือมุสานั้น จะด้วยเจตนาหรือไม่เจตนาก็ตาม แต่มีจุดประสงค์เพื่อให้ความสบายใจ ความสุขใจ ซึ่งบางครั้งอาจจะไม่เป็นจริงเสมอไป เช่น เราพูดให้ลูกค้าสบายใจหรือคนที่เรารักสบายใจ คำที่พูดไปนั้นไม่ได้ทำให้อีกฝ่ายเดือดร้อน ทุกข์ใจ เสียใจ หรือเสียทรัพย์กับคำพูดของเรา แต่กลับทำให้ทุกอย่างดีขึ้น สบายใจขึ้น มีความสุขมากขึ้น เป็นต้น ถือว่ายังไม่ผิดศีลอย่างสมบูรณ์ แม้ผิดก็เป็นเพียงเล็กน้อยเท่านั้น การผิดศีลข้อที่ห้า สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา การเสพสุราเมรัยและของมึนเมาทั้งหลาย อันทำให้ประมาทหรือขาดสติ ประกอบไปด้วยเหล้า เบียร์ ไวน์ทุกชนิด น้ำหมัก สิ่งที่กินแล้วเมา ยาเสพติดทุกชนิด บุหรี่ การผิดศีลข้อที่ห้านี้ถือว่าเป็นอันตรายอย่างมาก ถ้าไม่สามารถควบคุมสติสัมปชัญญะได้ เพราะศีลข้อห้านี้เมื่อขาดสติเสียแล้ว เราสามารถทำผิดศีลได้ทุกข้อ ซึ่งจะเห็นเกิดขึ้นเป็นประจำในปัจจุบัน จะนำพาชีวิตเข้าสู่ทางวิบัติ เพราะขาดสติเพียงตัวเดียว เพราะศีลข้อห้านี้มีสติเป็นตัวกำหนด จะบาปมากบาปน้อยก็ขึ้นอยู่กับเรามีสติมาก สติน้อยเพียงใด ในทางสังคมในปัจจุบันนี้ เรามีหน้าที่การงาน คงจะหลีกเลี่ยงศีลข้อนี้ได้ยาก แต่มีครูบาอาจารย์ท่านแนะนำว่า ถ้าเป็นในเรื่องของหน้าที่การงานแล้ว ขอให้กิน ขอให้ดื่มอย่างมีสติมากที่สุด และรู้ตัวว่าเรากำลังกินกำลังดื่ม แค่ไหนถึงจะสามารถประคองสติได้ รู้จักตัวเอง รู้จักผ่อนผัน และควรจะหยุดแค่ไหนถึงจะปลอดภัยไม่ขาดสติ สรุปจะสวยหรือจะหล่อจะมีทรัพย์สมบัติมาก มีบริวารที่ดี มีชีวิตที่ดีในอนาคตการ ในอนาคตในภพหน้า ก็คงต้องเริ่มจากการสะสมบุญในการรักษาศีลไปเรื่อยๆ มากน้อยก็ขึ้นอยู่กับบุญกุศลที่เคยทำมา และความเข้มแข็งของจิตใจ ขอให้ทุกท่านโชคดี บุญรักษาธรรมะคุ้มครอง สาธุ